สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับ มีใครรู้จักโรคแบคทีเรียกินเนื้อคน หรือโรคเนื้อเน่าบ้างครับ อันนี้เป็นภาวะฉุกเฉินนะครับ ถ้าเป็นแล้วเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตสูงมาก แล้วเรามีวิธีการป้องกัน หรือว่าจะสังเกตยังไงบ้างว่าเราจะเป็นโรคนี้ วันนี้ไปดูกันนะครับ ขอเริ่มจากเคสนี้ก่อนแล้วกันนะ เกิดไม่นานนี้เองนะ วันที่ 23 เมษายน 2567 ที่ประเทศจีน ก็คือมีครอบครัวหนึ่งนะครับ คุณย่าและก็เด็กอายุ 2 ขวบ ไปเดินตลาดด้วยกันครับ แล้วก็ระหว่างเดินตลาดเนี่ยคุณย่าเห็นว่าหลานเนี่ยสนใจไปเล่นกับปลา น่าจะอยากกินปลา สรุปคุณย่าก็ตัดสินใจซื้อปลานำกลับบ้านเพื่อที่จะไปทำให้หลานกินเนี่ยแหละครับ แต่ระหว่างกลับนะครับก็ให้หลานถือถุงปลาที่ซื้อมาเนี่ยกลับไปด้วย แต่ตอนกลับไปบ้านแล้วหลานเริ่มไม่สบายครับ คุณพ่อเริ่มเห็นว่ามีไข้ มีอาเจียนเริ่มมีซึมลง และที่สำคัญบริเวณเท้าขวาเขาเนี่ยครับมีรอยบวมแดง แล้วก็มีลักษณะเป็นสีดำคุณพ่อและก็ย่าก็ไม่รอช้าครับ รีบพาหลานเนี่ยไปโรงพยาบาลทันที แต่ว่าการไม่สู้ดีนะครับ หมอวินิจฉัยว่าเป็นโรคแบคทีเรียกินเนื้อ หรือภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า necrotizing fasciitis หรือภาษาการแพทย์เราจะเรียกย่อๆว่า NF โรคนี้เกิดจากการที่มีแบคทีเรียนะติดเชื้อจากชั้นผิวหนังเราเนี่ยแล้วก็ลามไปถึงชั้นกล้ามเนื้อด้านใน จากข่าวนะบอกว่านอนห้อง ICU อยู่ฆ่าเชื้อต้องให้อยู่แล้ว แต่ว่าในอนาคตเนี่ยไม่แน่ใจว่าการรักษาจะเป็นไปได้ด้วยดีหรือเปล่า หรืออาจจะต้องทำการตัดเท้าหรือตัดขาหรือเปล่านะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วโรคแบคทีเรียกินเนื้อคนเนี่ยมันคือโรคอะไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เกิดจากการที่มีแบคทีเรียที่ลามนะครับจากชั้นผิวหนังด้านนอกทะลุไปถึงชั้นพังผืดด้านในครับหรืออาจจะทะลุไปถึงชั้นกล้ามเนื้อด้านในได้เลย มาดูรูปกันดีกว่านะครับจะได้เข้าใจว่ากลไกการเกิดเป็นยังไง จากรูปนะครับอันนี้เป็นผิวหนังปกติของคนเรานะครับก็จะมีประกอบไปด้วยหลายชั้นนะชั้นบนสุดก็คือผิวหนังกำพร้านะครับหรือบางคนเรียกว่าขี้ไคลนะครับภาษาอังกฤษจะเรียกว่า epidermis แล้วก็ผิวหนังชั้นแท้นะครับ dermis ลงมาชั้นไขมัน แล้วก็ตรงนี้ครับที่สำคัญเนาะเขาเรียกว่าชั้นเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อครับภาษาอังกฤษเรียกว่า fascia แล้วก็ลงมาครับจะเป็นชั้นกล้ามเนื้อ ปกติการติดเชื้อโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่บริเวณชั้นหนังกำพร้าครับหรือไม่ก็ผิวหนังแท้อาจจะมีการอักเสบติดเชื้อหรือบางคนเป็นฝีก็อยู่ที่ชั้นนี้ แต่ในกรณีที่เชื้อโรคนะครับลามไปถึงชั้น fascia ครับหรือว่าชั้นเนื้อเยื่อหุ้มกล้ามเนื้อเนี่ยหรือว่าในบางกรณีเนี่ยทะลุไปถึงกล้ามเนื้อเนี่ยอันนี้จะส่งผลทำให้เกิดการอักเสบและการติดเชื้อที่รุนแรงโรคแบคทีเรียกินเนื้อคนเนี่ยจริงๆแล้วมีมานานแล้วนะแล้วก็จะมีหลายตัวครับมีเชื้อหลายตัวแต่ว่าเชื้อที่พบบ่อยที่สุดเนี่ยจะเป็นเชื้อแบคทีเรียที่เรียกว่า Streptococcus group A นะพวกนี้ก็อยู่ตามผิวหนังของคนเราครับโดยปกติแล้วนะก็ไม่ได้ก่อโรคอะไรหรือบางคนนะครับติดเชื้อแบคทีเรียตัวนี้เข้าไปที่คอก็จะมีเรื่องคออักเสบกลุ่มต่อมานะครับคือกลุ่มพวก Staphylococcus เชื้อตัวนี้เป็นแบคทีเรียก็อยู่ตามที่ผิวหนังของคนเราเช่นกันครับโดยปกติทั่วไปแล้วนะไม่ได้ก่อโรคอะไรจะเห็นไหมครับว่าผิวหนังของคนเราเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากในการปกป้องหรือป้องกันเชื้อโรค แล้วก็ตัวต่อมาจะเรียกว่า Vibrio vulnificus จากเคสนี้ของเด็กครับคิดว่าน่าจะเป็นเชื้อตัวนี้นะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยไปสัมผัสกับปลา เชื้อตัวนี้เป็นแบคทีเรียที่อยู่กับพวกสัตว์ทะเลครับเช่นปลาทะเลหรือว่าหอยเมื่อเราไปสัมผัสนะครับมีแผลแล้วเนี่ยแบคทีเรียตัวนี้ครับก็จะสามารถลามไปที่ชั้นผิวหนังด้านในได้ แล้วก็เชื้อตัวนี้มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับตัว Vibrio เนี่ยตัวนี้นะถ้าเกิดว่าเรากินอาหารทะเลที่ไม่สุกพวกนี้ก็จะเข้าไปที่กระเพาะอาหารครับแล้วก็แทรกซึมเข้าไปที่กระแสเลือดได้ ส่งผลนะทำให้มีการติดเชื้อโรคแบคทีเรียกินเนื้อคนได้เช่นกัน โดยเฉพาะคนที่สูงอายุแล้วก็คนที่เป็นโรคประจำตัวบางอย่าง จะมีโอกาสเป็นโรคแบคทีเรียกินเนื้อคน ชนิดที่เกิดจากการกินอาหารได้เช่นกันนะแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับมักจะเกิดจากการติดเชื้อที่แผลเป็นหลักมากกว่าการกิน จากข้อมูลในประเทศไทยพบว่ามีคนเป็นโรคแบคทีเรียกินเนื้อคนเนี่ยประมาณ 15 คนต่อประชากร 100,000 คน และอัตราการเสียชีวิตเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสูงนะว่าประมาณ 17 ถึง 49% จะเห็นว่าอัตราการเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างกว้างมากครับ เพราะว่าขึ้นอยู่กับอายุโรคประจำตัวที่เป็น หรือว่าระยะเวลาเมื่อเป็นแล้วเนี่ยมาพบหมอเนี่ยเร็วมากน้อยแค่ไหนครับ เพราะว่าเวลาเนี่ยเป็นตัวสำคัญมากๆครับที่จะรักษาโรคนี้ โดยโรคนี้พบได้ในช่วงฤดูร้อนครับช่วงมีนาถึงเดือนมิถุนาเนี่ยจะพบโรคนี้ได้บ่อยกว่าฤดูอื่น แล้วก็ช่วงเวลาที่พบน้อยลงมานะครับก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนตุลาคมของทุกปี ช่วงหน้าร้อนเนี่ยนอกจากโรคลมแดดแล้วเนี่ยแบคทีเรียกินเนื้อเนี่ยก็ต้องระวังให้มากๆเช่นกัน ส่วนโรคลมแดดเนี่ยผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะวิธีการป้องกันด้วยถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยก็ให้ไปตามดูกันได้ครับเพราะว่าโรคนี้ก็อันตรายนะเป็นภาวะฉุกเฉินเสียชีวิตได้เช่นกัน แล้วโรคนี้จะเกิดกับใครบ้างจริงแล้วเกิดได้ทุกคนคนโตก็ได้วัยรุ่นก็ได้คนสูงอายุก็ได้ แต่ว่าคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยจะมีโอกาสเป็นโรคนี้มากกว่า กลุ่มเสี่ยงก็จะมีเช่น อายุน้อยนะตามข่าวใช่ไหมครับแล้วก็คนสูงอายุคนที่ทำงานครับที่เกี่ยวข้องกับน้ำทะเลนะต้องไปโดนน้ำทะเลบ่อยๆ ก็จะมีเชื้อแบคทีเรียที่ผมบอกไป คนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำครับเช่นเป็น HIV ที่ไม่ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องนะคนที่กินยากดภูมิคุ้มกันอยู่ เช่น คนที่เป็นมะเร็งครับแล้วก็ต้องทำการรักษา คนที่มีโรคประจำตัวและยังคุมได้ไม่ค่อยดีเนี่ยอันนี้ก็เสี่ยงนะครับ เช่น เป็นเบาหวานยังควบคุมน้ำตาลได้ไม่ดี เป็นความดันโลหิตสูง หรือคนที่เป็นโรคไตนะครับต้องฟอกไตหรือคนเป็นโรคตับ นอกจากนี้คนที่เพิ่งผ่าตัดเสร็จครับ แล้วก็คนท้อง กลุ่มพวกนี้ครับจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคแบคทีเรียกินเนื้อคนเนี่ยมากกว่าคนปกติ ส่วนลักษณะแผลนะครับอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดว่ามีแผลเหมือนโดนทิ่มนะครับ มีแผลเลือดออกเนี่ยอันนี้สังเกตง่ายอยู่แล้ว แต่อยากให้ระวังไว้อีกข้อหนึ่งจริงๆแล้วแผลฟกช้ำเนี่ยก็เป็นได้เหมือนกันนะ เช่นไปเดินเตะโต๊ะนะครับ เดินเตะเก้าอี้นะครับ เป็นแผลฟกช้ำเนี่ย พวกนี้จริงๆแล้วนะจะมีรอยถลอกเล็กๆนะทีเนี่ยเรามองไม่เห็นนะ แต่ก็เป็นสาเหตุครับทำให้เชื้อโรคตัวนี้เข้าไปสู่ร่างกายได้เช่นกันลักษณะอาการที่ต้องสังเกตตัวเองอาการคือจะมีปวด บวม แดง ร้อน ที่สำคัญเลยนะครับ ลักษณะแดงเนี่ยจะไม่ใช่แดงเหมือนที่เราเป็น ผิวหนังอักเสบเหมือนเราเป็นแผลครับมันจะแดงลักษณะเหมือนแดงคล้ำสีม่วงเราคลำบริเวณขอบแผลครับจะมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเสียงเหมือนเป็นลมเสียงเป็นอากาศนะครับเพราะว่าแบคทีเรียพวกนี้ครับจะสามารถสร้างแก๊สออกมาได้ส่วนอาการอื่นถ้ามีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดร่วมด้วยเนี่ยจะมีการอื่นร่วมด้วยครับเช่นมีไข้สูงมีหนาวสั่นมีอาเจียนหรือในบางกรณีเนี่ยมีอาการหมดสติความดันโลหิตต่ำแล้วก็ช็อกได้เลยครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างลักษณะของโรคแบคทีเรียกินเนื้อคนเนี่ยลักษณะที่ผมบอกไปเป็นขอบเขตของแผลเนี่ยมันจะลามเร็วมากครับซึ่งปกติถ้าเราเป็นแผลเนี่ยมันก็จะอยู่กับที่ใช่ไหมครับโดนมีดบาดโดน มีแผลถลอกมาแต่แผลพวกนี้จะลามเร็วมากครับแป๊บเดียวนะจากวงเล็กๆกลายเป็นวงใหญ่ๆและที่สำคัญเลยมีอาการปวดอย่างมากถ้ามีอาการแบบนี้แล้วต้องรีบมาโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าโรคนี้เป็นโรคภาวะฉุกเฉินมีข้อสังเกตให้อีกข้อหนึ่งนะถ้าเราสังเกตว่าลักษณะแผลนะครับกับอาการปวดเนี่ยเอ๊ะมันทำไมมันดูไม่ค่อยสัมพันธ์กันเลยเช่นไปวิ่งหกล้มมามีแผล อะไรบาดมานะครับเดินเตะนู่นเตะนี่มามีแผลฟกช้ำนิดเดียวแต่แป๊บเดียวนะบวมแดงและช้ำมากกดไปแล้วเจ็บเนี่ยอันนี้เป็นสัญญาณที่ต้องรีบมาโรงพยาบาลทันทีครับไม่ต้องรอนะถ้าเป็นแล้วเนี่ยต้องรีบมาโรงพยาบาลเพื่อให้ยาฆ่าเชื้อทันทีเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้เป็นมากๆนะครับอาจจะต้องทำการผ่าตัดเพื่อการตัดเนื้อเยื่อตายออกระยะการติดเชื้อนะไม่ต้องรอถึงเป็นวันนะแป๊บเดียวครับพวกนี้หลักชั่วโมงบางคนหลักครึ่งชั่วโมงเองนะครับตำแหน่งที่มักจะเป็นโรคส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะเกิดที่ขาและก็ที่เท้าเนี่ยพบได้ถึง 60-70% นะครับแล้วก็เป็นที่บริเวณแขนเนี่ยที่มือเนี่ยพบน้อยกว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะตำแหน่งที่ขานะตำแหน่งที่เรามีโอกาสที่จะไปสัมผัสหรือว่าไปโดนเนี่ยเป็นแผลเนี่ยง่ายกว่าที่อื่นแล้วก็ตำแหน่งขาหรือว่าเท้าเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้สนใจบางทีเป็นแผลนะเตะนู่นไปเตะนี่หรือว่าไปเหยียบนู่นมีแผลเนี่ยบางทีก็ไม่ได้สนใจอย่างยกตัวอย่างก็อย่างเคสนะครับเด็กเนี่ยบางทีพ่อแม่ก็ไม่ได้สังเกตนะครับอาจจะเป็นแผลเล็กๆนะครับแล้วมันก็จะเริ่มลามได้หรือว่าคนสูงอายุที่มีโรคประจำตัวบางอย่างด้วยเช่นเป็นเบาหวานบางทีเขาไปเตะไปเหยียบอะไรมาเนี่ยไปเก็บแก้วมาเนี่ยเป็นแผลบางทียังไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นเพราะฉะนั้นแล้วนะคนที่กลุ่มเสี่ยงผมว่าอันเนี้ยต้องยิ่งสังเกตตัวเองมากกว่าคนอื่นเลยนะครับในเด็กในคนสูงอายุและคนที่สัมผัสน้ำทะเลบ่อยๆแล้วก็เมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนาะถ้าคนที่กินอาหารทะเลไม่สุกนะครับก็มีโอกาสเป็นโรคนี้ได้เช่นกันเพราะว่าจะเข้าไปที่กระแสเลือดนะครับแล้วก็ทำให้เกิดโรคติดเชื้อตรงนี้ที่แขนก็ได้ที่ขาก็ได้อย่างเช่นนะครับข่าวเมื่อประมาณ6ปีที่แล้วนะปี 2560-61 ประมาณนี้ครับมีคนเกาหลีใต้นะครับไปกินอาหารทะเลนะหลังจากกินแล้วนะครับประมาณ12ชั่วโมงเนี่ยมีอาการปวดที่บริเวณแขนซ้ายมากครับซึ่งคนนี้นะครับมีโรคประจำตัวเป็นความดันเบาหวานและก็ฟอกไตอยู่เป็นแบคทีเรียกินเนื้อคนเนี่ยลามไปที่แขนข้างซ้ายนะครับต้องตัดแขนซ้ายออกเพราะฉะนั้นที่ผมบอกคนที่กลุ่มเสี่ยงเนี่ยการกินอาหารนะครับอาหารทะเลเนี่ยก็เป็นปัจจัยเสี่ยงทำให้เกิดโรคนี้ได้เช่นกันเพราะว่าหลังจากย่อยอาหารไปแล้วเนี่ยเชื้อแบคทีเรียตัวนี้ครับมันจะติดเชื้อลามไปที่กระแสเลือด
อย่างไรก็ตามครับ เชื้อตัวนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้กับคนที่แข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว เช่นข่าวเมื่อปีที่แล้วประมาณเดือนสิงหาคม 2566 มีนางแบบคนหนึ่งครับ อันนี้น่าจะเป็นข่าวที่ดังมากนะครับ ชื่อว่า คุณ Jennifer Barlow ครับ อายุ 33 ปี ไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะ เป็นนางแบบแข็งแรงดี ตอนนั้นที่มีปัญหาคือเพราะว่าไปเที่ยวที่ทะเลครับ ไปเที่ยวที่บาฮามาส แล้วก็มีแผลที่บริเวณขวาเล็กๆ หลังจากนั้นแล้วนะครับ มีการติดเชื้อการแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ทำให้มีภาวะช็อกเกิดขึ้น แล้วก็มีภาวะไตวาย ตับวาย ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจครับวินิจฉัยว่าเป็นโรคแบคทีเรียกินเนื้อนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ต้องทำการผ่าตัด แล้วก็นอนโคม่าอยู่เกือบ 10 วัน ผ่าตัดไปทั้งหมดเกือบ 30 ครั้งครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะรักษาขาได้ ซึ่งโรคแบคทีเรียกินเนื้อคน สามารถเกิดกับใครก็ได้ครับ อย่างที่ผมบอกนะ คนนี้ก็คือแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แล้วก็อาจจะมีการติดเชื้อหลายตัวก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ให้สังเกตอาการตัวเองนะครับ อย่าชะล่าใจว่าแข็งแรงดีนะครับ คน สุขภาพปกติแข็งแรงดี อย่างเคสนี้ก็ เป็นโรคนี้ได้เช่นกันครับ
รักษาก็จะแบ่งเป็น2อย่างครับ1คือให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ให้สารน้ำเพราะว่าคนที่เป็นโรคนี้จะมีการขาดน้ำและก็การสูญเสียน้ำอย่างมากและข้อต่อมาคือเนื้อตายออกครับเพราะว่าตรงบริเวณเนื้อตายเนี่ยเป็นบริเวณที่เส้นเลือดไปเลี้ยงไม่ได้ครับเชื้อโรคเนี่ยก็จะไปสะสมทำให้เกิดการติดเชื้อที่ปริมาณมากขึ้นเนื้อเยื่อที่ตายเนี่ยจะมีการสร้างสารพิษต่อร่างกายอีกด้วยเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นโรคนี้เนี่ยก็ต้องทำการตัดเนื้อตายออกถ้าในกรณีเช่นเป็นไม่มากเนี่ยอาจจะทำการผ่าตัดเป็นการเลาะเนื้อเยื่อบางส่วนออกแต่ว่าถ้าเนื้อตายเนี่ยขอบเขตกว้างมากๆเนี่ยอาจจะต้องทำการตัดอวัยวะนั้นออกเลยนะครับแล้วก็ต้องติดตามภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะตามมาได้ครับเช่นแผลติดเชื้อมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเพิ่มขึ้นมีภาวะไตวายมีภาวะปอดอักเสบหรือเนื้อเยื่อตายเพิ่มขึ้นพวกนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะครับส่วนการป้องกันเนี่ยอันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดผมจะแบ่งไปทั้งหมด3ข้อกลุ่มแรกเลยนะเด็กคนสูงอายุและมีโรคประจำตัวอันนี้ต้องระวังโดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ยไปวิ่งซนมาที่ไหนไปเล่นมาที่ไหนเนี่ยบางทีเราก็ต้องกลับมาดูที่บริเวณตามตัวด้วยนะครับว่ามีแผลอะไรหรือเปล่าและมีการบวมแดงด้วยหรือเปล่าหรือว่าเด็กบางคนเนี่ยเริ่มซึมและเริ่มมีอาการผิดปกติอันนี้ก็ต้องสังเกตอาการต่อมาคือคนสูงอายุครับคนสูงอายุและที่สำคัญเลยถ้าเป็นเบาหวานด้วยเนี่ยความรู้สึกต่อการรับสัมผัสภายนอกเนี่ยจะแย่ลงเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่มีแผลเนี่ยบางคนเนี่ยที่ผมบอกไปเนาะมีแผลบางคนก็ไม่รู้ตัวเลยอันนี้ก็ต้องคอยสังเกตอาการของท่านด้วยนะครับว่ามีแผลที่บริเวณที่สำคัญเลยที่เท้าที่ขาเนี่ยข้อที่2เมื่อมีแผลแล้วไม่ว่าจะเป็นแผลขนาดเล็กแค่ไหนก็ตามก็ต้องทำความสะอาดด้วยครับไม่ว่าจะเป็นล้างด้วยน้ำเกลือทาแอลกอฮอล์นะครับ 70% ที่ขอบแผลทาโพพิโดนไอโอดีนและที่สำคัญเลยเมื่อมีแผลแล้วก็อย่าให้ผิวหนังตรงที่มีแผลเนี่ยไปสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมเช่นไปโดนดินพวกนี้ก็จะเสี่ยงการเกิดติดเชื้อได้แล้วก็ไม่ให้ใช้พวกยาผงนะจะเห็นว่าบางคนเนี่ยใช้ยาผงเนี่ยไปโรยที่บริเวณแผลเนี่ยอันนี้ก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้เช่นกันครับในกรณีที่ไปโดนวัสดุหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยที่มีความสกปรกอย่างมากเนี่ยเช่นไปเหยียบตะปูมาไปโดนไม้นะครับมาไปโดนเหล็กที่มีสนิมมาหรือว่าเราอุบัติเหตุไปล้มตกไปที่บริเวณมีน้ำโคลนหรือว่า ดินที่ไม่สะอาด ในกรณีแบบนี้นะไปโรงพยาบาลเพื่อไปรักษาจะดีกว่าครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีโรคประจำตัว แล้วก็เด็กเล็กคนสูงอายุเนี่ยถ้ามีแผลวัสดุที่ดูสกปรกเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วรีบไปโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาจะดีกว่า ข้อต่อมานะครับข้อสุดท้ายนะ เมื่อมีแผลแล้วทำความสะอาดแล้วทุกอย่างแล้วเอ๊ะทำไมมันบวมแดงปวดมากขึ้นเร็วลามเร็วขึ้นมากกว่าปกติ ไม่ต้องรอถึงเช้าหรือว่าถ้าเป็นอยู่แล้วเนี่ยรีบไปโรงพยาบาลดีกว่า เพราะว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ยถ้าทำการรักษาแต่แรกๆมีโอกาสหายได้รวดเร็วกว่าเพราะที่ผมบอกไปคือ พวกนี้ระยะเวลาแป๊บเดียวครับบางทีก็ชั่วโมง บางคนก็เป็นวันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีแล้วเนี่ยต้องรีบไปโรงพยาบาลวันนี้เรื่องที่จะมาเตือนเกี่ยวกับโรคแบคทีเรียกินเนื้อคนก็เท่านี้ครับยังไงช่วยฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง หรือว่ากดช่อง Super Thanks นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับหรือว่าใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโชว์ตัวหน่อยคนนี้น้องคูมะครับชื่อเล่นชื่อหมีเป็นแมวนุ่มนิสัยดีที่สุดในบ้านนะตัวนี้ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย นุ่มมาก ไป